วันนี้บุกครัวท้ายทุ่ง
บุคคลท้ายทุ่งเดี๋ยวค่อยวิ่งไปเก็บผักก่อนเด้อ
ของ ดาด้าเก็บผักที่ไหน
บอกว่าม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 า
เลอะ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  โอ้โหไป
มามา
อุ้ยดอกไม้หน้าบ้านฉันสวยแล้วเนี่ย
สวยจัง
ใครปลูกใครปลูกให้
อย่าได้
ดาด้าปลูกให้นะ เอาแล้วไปเก็บชะอมแล้วไม่ถืออะไรไปด้วยเลย
เฮ้ยเอากำมือเดียว
เฮ้ย FC ป่ะสวัสดีพี่นีคุณป้าจุ คุณป้าจตุพรสวัสดียามเช้าจ้า สวัสดีค่ะ โอ้โห เขาคึกคักคึกคัก
ฮัลโหลกินข้าวหรือยัง
โอ้โห <laughs> เขาไม่ให้เข้ากลุ่ม
สีเขียววันนี้วันอะไร
ดาด้าเขาไม่ให้เข้ากลุ่มใส่เสื้อไม่ถูกกัน
หลงวัน
ลงวันเขาไม่ให้เข้ากลุ่มมาเร็วๆเก็บน่ะ
ต้มเลยเด้อ
เปิดทำไม
ยังไม่ทันได้อนุญาตเลยลงมือแล้ว
ปิดตอนนี้ปิด
ขอผักแน่เด้อ
เปิดต้องเป็นสีฟ้าเนี่ยนี่
อ้าวยังไม่ได้ยินอีกเลยสิแสดง
จะเปิดสัญญาณจะเปิดสัญญาณ ไหนปุ่มสัญญาณ
ว่าไม่ได้ยินนี่แสดงว่าเขาไม่อนุญาตนะ
นี่เอ้า
อ๋อ
โอ้ย่าเขาปลูกนี่ไงดู
สวนพริก
โอ้นี่สวนย่าชิอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้นี่ชะอมชะอมชะอม FC ชะอม อุ้ยนี่งามงามงาม
แกงใส่ปลา
โอ้ย โอ้โหเจ้าไม่กลัวมันบาดมือเหรอ
ฮะยันอยู่
เอ้ยเราเนี่ยเก็บไม่ได้เลยแล้วมันทิ่มมือนั่น แล้ว
มันก็จิ้มอีหลีเลย โอ้กำลังอ่อนๆอยู่นั่น
<laughs>
ของค่อยปลูกแล้วนะ
น่ะเขาเรียกว่าหากินของริมรั้ว รั้วกินได้ เราถ้าไม่มีเมนูจำเป็นเราก็ไม่ใส่เราก็ไม่เก็บ นะคะ อย่า เรายังไม่ได้ปลูกอันนี้เลยชะอม
รอบนี้ซื้อมานี่
ไม่ต้องซื้อนี่ไงเอาอันนี้ไป
เสียบเอาบ่
เสียบเลย
อ๋อ
เสียบมันก็ขึ้นไม่ใช่เหรอ ไป
ได้หนึ่งกำมือแล้ว
<laughs> ไป นี่มือปลูก
ย่า
โอ้ย่า
ก็สวนย่านี่ไง
คุณยายจันยงสวัสดีค่ะนู่นทุเรียนหรือเปล่านั่นต้นนั้นน่ะ
โอ้ต้นยางนา
อ๋อต้น
โอ้
เร็ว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 
นี่ ตั้งหม้อไว้เดี๋ยว
เร็ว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  เร็ว
ลง
เฮ้ยเฮ้ยรถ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  เช้านี้ครัวที่วุ่นวาย้
โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดูดูนะคะ ข้าวดาด้าถ้วยหนึ่ง
ไว้
เรียบร้อย โอ้โหดูนะ
ไม่ต้องมากมายใส่แค่เกลือ
นี่เห็นไหมพี่ชะอมเขาน่ะ
ผงนัวนะคะ
ชะอมเขาน่ะเห็นไหมเนี่ย
ใส่แค่เกลือกับผงนัวก็พอแล้
นี่เขาจะกินแบบนี้เลยพี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าเขาจะกินแบบไหน
ว มากินข้าวแล้วก็ว่าบ่ได้กิน
เออ อ่ะมาเด้อ
น้ำโชคออกไปหน่อยลูก
อ๋อค่ะป้าจตุพรขอบคุณมากเลยค่ะจ้ะ
แอนกินด้วยกันไหมแอน
เออไม่ กินเลยกินเลย ไม่ต้องเป็นห่วง
เอ้า
เพราะว่าเราอ่ะ
ก็แอนกินเจ
กินปอเปี๊ยะไปแล้ว
แอนกินเจก็แอนก็กินผักไปแม่ดาก็กินปลาไป
ไม่ได้ มันอยู่ในชามเดียวกัน มันจะกินยังไง
เหรอ มาค่ะ FC มา
อ่ะมาเด้อมาเด้อ FC จ้ะช่วงนี้อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ เพราะว่าเรานั่ง
เบิง
โอ้
ไข่ปลา
นี่ถ้าสมัยแต่ก่อนเราไม่ได้กินเจนะ ก็กินเหมือนกัน กินอย่างนี้แหละนะคะจ้ะ
โอ้ อร่อยมากเลย
แต่ตอนนี้เรากินเจเราก็ไม่ได้กินอย่างนี้ไง
มาค่ะมา
ค่อยๆเคี้ยวเนอะเดี๋ยวฟันปลอมหลุน
ดีนะที่ไม่ปวดแผลเนาะ
เออ ค่อยๆเคี้ยวนะ เดี๋ยวฟันปลอมหลุดนะใจเย็น ไม่มีใครแย่งนะเออ
อร่อยมากอร่อยมาก
คุณแม่บุญรักษาสวัสดีจ้า คุณพิมพาสวัสดีจ้า คุณผ่องพันธ์นะคะจ้ะ พี่มายุรานะคะ จากคุณพัชนีคุณพิมพานะคะ มาเด้อ มานั่งดูคู่หูกินเขาค่ะพี่น้อง จ้ะ
มากินข้าวด้วยกันจ้า
แตงสามวา
น่ะ ให้แอนอ่านให้
ฝนตกต้องระวังสัตว์เลื้อยคลานนะจ้ะ จ้ะเข้าใจอยู่ค่ะจ้ะ
จะอมนะต้องเป็นแบบนี้นะ
ป้าน้อยสวัสดีจ้ะป้าน้อยนะคะจ้ะคุณวิรุธสวัสดีค่ะอายุเท่าไหร่แล้ว
แล้วก็ใช้สองไม้สองมือนะคะ
อายุเท่าไหร่แล้วแม่ดาถึงได้ขี้หลงขี้ลืมแม่มามา
50 54 55ย่าง
วันนี้อากาศดี8 องศาโอ้ยป้าดากินคนเดียวนะใช่ค่ะป้าดากินคนเดียว
ไม่มีเพื่อนเนาะ
เอ้าก็นี่ไงเพื่อนมานั่งดู
ก็กินเจไง
เออก็เพื่อนมานั่งดูก็ไม่ก็มานั่งดูเป็นเพื่อนไง
ก็บอกแล้วว่าให้กินผักไป
ถอดฟันก่อนเดี๋ยวติดไปกับปากช่อง
เอาไม่ค่อยไง
เดี๋ยวโอ้โหมันอยู่ไกลเหลือเกิน เอาอีกเครื่องมาอ่านไหม
เข้าไปตรงนี้เอาอีกเครื่องมาอ่าน
โอ้โห ช่องตัวเองก็ไม่พิมพ์เนาะ ไม่เคยพิมพ์ไว้มั้งนี่
อ๋อต้องพิมพ์ไว้บอก
เออมันจะได้ขึ้น
บอกหู
สวัสดีค่ะ ป้าสวสวัสดีจ้าป้าสว สวัสดีค่ะ
นำโชคก็ออกไปหน่อยสิฮะ
นี่ ยายอ๋อยมาแล้วกระโดดมาจากช่องเสือขอบพระคุณค่ะ
เหรอ มา ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะมา
พี่ไม่ได้ แม่กินหน้าอร่อยหิวเลยนะเห็นไหมเขาเรียกเจ้าแม่ไง
อร่อยค่ะ
พี่มายุราเนาะจ้ะ
มา
จ้ะ
กินกับแม่
พี่อ้อยเดี๋ยวเราเจอกัน นะพี่อ้อยมาที่ไรเนาะ หอบอะไรมา หอบอะไรมาจากพิษณุโลก
ป่า
คือพี่อ้อยมาที่ไรนะ ของมาเพียบเลยนะคะ
ฟัง
ขอโทษนะ
ฟังฟัง
พี่นีสวัสดีค่ะ
เขาตะโกนอะไร
พี่สำรวยสวัสดีค่ะ
เอ
ยายอ้อยมาแล้วชาแนลปลาร้าจ้า
อ โอ้ ไป ทางโน้นเรียกแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยคิดว่ากินกันหมดแล้วไปไปไป ไปมา โจมพระข่าวแลนพี่น้อง
สวัสดีเสือเขาเรียกกินข้าวอ๋อจ้ะ
มา
จ้ะจ้ะ
ตักแกงปลาไปเยอะๆเลย เพื่อนเรียก
เรียนมาใหม่นะคะ นะนี่นะคะ เป็นสองต้นเนาะนะคะเป็นสองต้นนะที่จะปลูกให้กับที่ดินพี่ยูโร นะคะ
ฝากถือกล้องให้แหน่
ไหน
มือไม่ว่างเลย
หาอะไรไป
บอก
โอ้โห
วิ่งต่อนะคะ FC
ไปแล้วไปแล้ว
ไปกินกับเพื่อน
ไป
มาเอ็น
ไปรถ
บอก
แต่มันหายไปแล้ว นี่นะคะดาด้าน่าจะเก็บไปเรียบร้อยแล้ว นี่ ยังมีเชื้ออยู่นี่ นะเดี๋ยวเราบีเราเชื้อมันออกมาอีก นะคะ เห็ดแดงเห็ดแดงเห็ดหมากแดงไปดูสิเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไรหรอ อ้าว โอ้ย มันโดนน้ำไปแล้ว FC <laughs> มันโดนน้ำไปแล้ว เห็ด นะเดี๋ยวเรามาดูสิ มีไหมมีไหมมีไหม โอ้น่าจะมีคนมาเก็บแล้วมั้งนี่ น่าจะมีคนมาเก็บแล้วเห็นร่องรอย เห็นร่องรอยแล้ว ถ้าแบบแดดมันออกแรงแรงแรงมันก็คงจะออกเยอะอยู่ ตอนนี้ฝนตกเยอะไง นะฝนมันตกเยอะนู่น เห็นเม็ดอยู่ นิดหน่อยนะคะ จ้ะ ยังไม่มีเลยเนาะ ไม่มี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  โอ้ อันนี้ก็ศาลาพี่ บัวชมพูนะคะพลอยชมพู บัวชมพูเพชรชมพูนะคะนี่ นะคะ คู่นะคะ ดูบรรยากาศนะคะนี่ กุ้งแดงนะคะอยู่ที่ข้างล่างนู่น นายยอดกำลังสวยงามมากเลยดู นี่นะคะผักบุ้ง มันขึ้นตามคลองตามริมคลองอะไรเงี้ยนะคะ